สูตรเนื้อแดดเดียวเป็นเมนูง่ายๆ ที่สามารถทำเองได้ที่บ้าน เนื้อจะนุ่มและหอมอร่อย เหมาะสำหรับทานคู่กับข้าวเหนียวหรือเป็นกับข้าวในมื้ออื่นๆ ได้ดี มาลองทำกันเลย ส่วนผสมเนื้อวัว สันนอกหรือสันคอ 500 กรัม หั่นเป็นชิ้นบางๆ ยาวๆ ตามต้องการ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น 1/2 ช้อนชา กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ งาขาว 1 ช้อนชา เพิ่มความหอมและให้ดูน่าทาน วิธีทำ 1 เตรียมเนื้อ นำเนื้อวัวที่หั่นเตรียมไว้แล้วมาล้างให้สะอาด จากนั้นซับน้ำให้แห้ง 2 หมักเนื้อ ใส่น้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น และกระเทียมสับลงในเนื้อวัว คลุกเคล้าให้เข้ากัน 3 ใส่งาขาว ใส่งาขาวลงไปคลุกเคล้าอีกครั้ง เพื่อเพิ่มความหอม จากนั้นหมักเนื้อไว้อย่างน้อย 2 ชั่วโมง หรือนานกว่านั้น เพื่อให้เครื่องปรุงซึมเข้าเนื้อได้ดี 4 ตากแดด นำเนื้อที่หมักไว้ไปตากแดดจัดประมาณ 1-2 ชั่วโมง จนเนื้อแห้ง หรือหากไม่มีแดด สามารถอบในเตาอบที่อุณหภูมิต่ำประมาณ 70 องศาเซลเซียส ประมาณ 1 ชั่วโมงจนแห้ง 5 ทอด ตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อน ใช้ไฟปานกลางอ่อน แล้วนำเนื้อลงทอดจนสุกเหลืองกรอบ แล้วนำขึ้นสะเด็ดน้ำมัน เคล็ดลับเพิ่มเติม ควรใช้เนื้อที่สดและมีมันน้อยเพื่อให้ได้เนื้อที่กรอบนอกนุ่มใน ไม่ควรทอดนานเกินไป เพราะจะทำให้เนื้อแข็งเกินไป เนื้อแดดเดียวพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ